สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังชวนยิ้มครับผม ก่อนอื่นนั้นต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปของบอยซังชวนยิ้มครับผมก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมอ่าวันนี้นะผมบอยซังชวนยิ้มเนาะ ก็ จะเดินทางไป งานฌาปนกิจศพนะครับ ของอาจารย์ออดนะครับอืมเอ่ยชื่อมาหลายท่าน <laughs> ไม่ไม่ใช่หลายท่านนะทุกท่านไม่รู้จักแน่นะครับ อืมผมกำลังจะบอกว่าอืมอาจารย์ออดเนี่ย เป็นมือกลองของพี่เป้าสายัณห์สัญญานะครับ หนึ่งใน มือกลองที่ อยู่วงดนตรี พี่เป้าสายัณห์สัญญามาตั้งแต่นมนานเนาะตั้งแต่ยุคเมื่ออดีตนะครับอืมพี่ออดแกเสียชีวิตนะครับด้วย ไม่สบายเนาะอืมก็ สิริอายุน่าจะ หกสิบเก้านะครับ หรือเจ็ดสิบนี่แหละไม่มั่นใจเนาะก็ ก็สวดสองคืนนะครับ อืม สองคืนคืนที่สามไม่ได้สวดแล้วนะแล้วก็มาเผาวันที่สี่ช่วงบ่ายเนาะผมก็จะเดินทางไปที่วัดซองพลูนะครับชื่อวัดเนาะซองซองพลูนี่แหละนะครับอยู่ถนนราชพฤกษ์นะวงเวียนพระรามห้านะครับแถวนั้นก็น่าจะเขตจังหวัดนนทบุรีนะครับ อืมห่างจากบ้านผมประมาณสามสิบกิโลเนาะ ก็ อาจารย์ออดเนาะ คือมือกลองพี่เป้าสายัณห์สัญญาเนี่ยนะเท่าที่อันนี้เอาเท่าที่ผมผมทราบแล้วผมรู้เนาะเอาหรืออาจจะมีคนอื่นอีกก็ได้นะนะครับก็มีอาจารย์มืดนะครับ อืมอาจารย์มืด พอหมด เออเขาเรียกอะไรหมดยุควงดนตรีลูกทุ่งสมัยนั้นนะครับอาจารย์ออดเนี่ยนะครับก็ตีกลองให้พี่เป้าแล้วก็ตีกลองในห้องอัดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะนะครับแล้วก็อาจารย์มืดอีกคนหนึ่งที่ผมรู้จักก็คือสองคนเพราะว่าอะไรไหมเอ่อทำไมถึงมาเกี่ยวพันเกี่ยวโยงกับเอ่อเอ่อวงการตลกนะครับ คือหมดยุค นะครับวงตีลูกทุ่งเดินสายในยุคนั้นนะอ่าที่ หลายๆวงก็ นะครับเลิกทำแล้วมันก็หมดหมดเขาเรียก วงการลูกทุ่งอ่ะมันซาซบเซาไปหมดเลิกกันหมดนะครับอาจารย์ออดแล้วก็ อาจารย์มืดเนี่ยนะครับ แกก็มาอยู่กับ ทีมงานตลก นะครับ อาจารย์มืดนะครับอยู่กับ เท่าที่ผมเห็นนะ ก่อนสมัยก่อนเนาะเขาอยู่กับพระอาจารย์หม่อมเหยินนะครับตลกคณะหม่อมเหยินสมัยนั้นนะครับหม่อมเหยินหม่อมเอ็มนะแล้วก็ ส่วนอาจารย์ออดเนี่ยมามาอยู่กับอาจารย์เด๋อนะครับอาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับก็ เท่าอันนี้เท่าที่ผมทราบ ข้อมูลนะไม่ได้ละเอียดนะครับ <laughs> ก็คือที่เคยเห็นกันนั่นแหละนะครับอืมเคยเคยเห็นกันรู้จักกันนะครับ อาจารย์อ่อนนี่ก็เป็นมือกลองฝีมือดีนะครับแล้วก็ แก เดินสายนะมามาเยอะแยะแล้วก็มาอยู่กับตลก ดังๆนะครับอยู่อาจารย์เด๋อแล้วก็ ที่ผมได้รู้จักกับอาจารย์ออดแบบจริงจังอะไรเงี้ยเนาะก็จะน่าจะประมาณว่าอยู่กับตลกแบบอืมมาอยู่กับ เหยินสกอร์เปียนมาอยู่กับ ใครอ่ะ พี่โอเลี้ยง คนหัวหมออะไรเงี้ยนะแล้วก็แกก็ไปหลายคณะนะครับไปเป็น โอ้ ไปเป็นสิบคณะผมผมว่าน่าจะถึงนะ นะครับไปใครชวนก็ไปนะเพราะว่าตลกยุคนะครับหลังๆมาเนี่ยยุคปัจจุบันเนาะก็ เออเป็นเรื่องของเอ่องานมันมันไม่ได้เยอะเหมือนสมัยก่อนนะครับคือคณะไหนว่างก็ไปชวนคนนี้ไปคือเมื่ออดีตอะตลกนะครับ ทุกๆคณะทุกๆทีมนะครับเขาจะมีนักดนตรีเป็นของตัวเองนะครับซึ่งเอ่อก็ไม่ได้ไปแบบว่า ไม่ได้ไปแบบคนนั้นคนนี้ทีอะไรเงี้ยเนาะนะครับยุคเมื่อสมัยก่อนนะทุกคนนะครับก็จะไปแบบ เอ่อประจำเลยนะครับเขาเรียก backup ตลกนะครับสามชิ้นสี่ชิ้นก็ว่ากันไปนะครับก็ไปกันประจำ ทีมงานนะฮะจะก็ไม่ได้ไปมั่วเนาะนะครับมายุคหลังๆนะฮะยุคที่ตลกซบเซาเหมือนกันนะครับอืม นะครับตลกซบเซาก็ ต่างคนต่าง เอ่อทำมาหากินแยกย้ายกันนู่นนี่นั่นใครมีงานก็ไปชวนกันไปคนนั้นมีก็ชวนคนนี้มีก็ชวนอะไรเงี้ยนะครับอืมอาจารย์ออดก็ ช่วงนึงก็มาอยู่กับ พี่โอบะเสียงเหนือนะนายกสมาคมตลกนะครับ อยู่ช่วงพักใหญ่ๆเหมือนกันนะนะครับ <coughs> แกก็ ระเหเร่ร่อนไปเรื่อยนะนะครับอืมอย่างว่าแหละใครชวนก็ไปแกไปไม่เลือกไปหมดนะเอาเงินน่ะทุกคนอืมเข้าใจนะครับ พี่ออดนี้คนในวงการนะครับ ก็จะรู้ รู้จักกันดีนะ ทุกคน รู้จักกัน เยอะนะครับทั้งวงการตลกทั้งวงการนักร้องลูกทุ่งนะครับ ใครๆก็รู้จักพี่ออดนะหรืออาจารย์ออดนะครับตอนนี้ผมอยู่ถนนบรมราชชนนีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะบรรยากาศข้างหน้า ก็จะประมาณนี้ นะครับก็วิ่งผมอยู่ออกมาเส้นถ้ามองไปข้างหลังก็คือเส้นนครปฐมนะ ไปนครปฐมนะครับถ้าวิ่งฝั่งนู้นเนาะที่เห็นนะครับ คือไปทางนี้ก็จะเข้ากรุงเทพนะครับ วิ่งไปกรุงเทพ ผ่านมหาลัยมหิดล นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะศาลายานะครับซ้ายมือ ตรงนี้ก็เป็น ไอ้ที่เห็นป้ายสีน้ำเงินใหญ่ๆนี่นะครับเขาเรียกว่าไชน่าทาวน์เมื่อก่อนเมื่ออดีต ไชน่าทาวน์ เวส เวสเวสอะไรเวสเกตอ่ะ เมื่อก่อนนี้โอ้โห ทุกคน เฟื่องฟูมากนะ นะครับร้าน ร้านข้าวแกงหม่อมถนัดแดกมาอยู่ที่นี่เนาะ ช่วงแรกๆสมัยนู้นเนาะ สักสิบกว่าปีที่แล้วนะมันมาซบเซาตรงอันนี้อีกทีเนาะ อืมยุคโควิดอะครับทุกคน นะครับ มาเซามาไอมาซบเซาไม่ใช่มาเซา คำว่าเซาเนี่ยแปลว่า หยุดภาษาอีสานนะเศร้าสาหยุดสาเนี่ยครับ แต่ถ้าแต่ถ้าใส่คำว่าซบเข้าไปด้วยมันก็จะแปลเป็นความหมายอีกอีกอย่างหนึ่งนะใส่คำว่าซบนำหน้าซบเซาก็ แปลว่า เงียบ เงียบเหงาหรือแบบว่า โอ้โหมันมัน มันเงียบเหงาอะไรประมาณนี้ไปกันหมดแหละนะครับทุกวงการเนาะอืมตอนแรกคิดว่าจะโอเคมาดีนะโควิด หลังจากโควิดนะคิดว่าจะมาดี โอ้ที่ไหนได้ นะครับทุกวงการทุก เอ่อ สารพัดนะครับ โดยเฉพาะวงการบันเทิง นะครับวงการตลกวงการนักร้องนะครับ ถ้าไม่ดังจริงนักร้องไม่ดังจริงตลกไม่ดังจริงโอ้โห หากินค่อนข้างยากนะทุกคน ว่าแหละนะครับ อืม อ่านะครับอ่ะ นั่นแหละนี่ก็จะกำลังจะเดินทางไปที่ที่วัดนะอันนี้ก็ เล่า เล่าประวัติพอสังเขปเนาะ ถ้าประวัติจริงก็น่าจะเป็นพี่ แสนรักเมืองโคราชนะครับอืมนี่ทราบข่าวว่าแกมาแกน่าจะมาอ่านประวัติเพราะว่าพี่แสนรักเมืองโคราชเนี่ยนะครับอดีตพิธีกร พี่เป้าสายันสัญญานะครับแก อยู่ด้วยกันมากับอาจารย์ออดนะหรือว่าพี่ออดเนี่ยอยู่อยู่ด้วยกันมานะน่าจะ แบบโอ้โหนะน่าจะรู้รู้จักรู้ไส้รู้พุงหรืออะไรกันดีเนาะตั้งแต่สมัยเมื่อ อดีตนะครับวันนี้ก็น่าจะ เอ่อ <coughs> เพื่อนๆวงการเนาะ ก็น่าจะไปกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า เอ่อวันสวดนะก็มีพี่ถั่วและไปวันแรกนะแต่ผมไม่ได้ไปนะทุกคนสวดอภิธรรมเนาะจังหวะมัน ไม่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 ว่างพอดีก็ตั้งใจว่าจะมาวันเผานี่แหละนะครับอืม เอ่อ ภาษา กลางเนาะเขาเรียกว่าชาปนกิจหรือว่าเผาศพนะครับเอ่อแต่ผมเคยดูคลิปน้องๆใน ที่ฝั่งสปป.ลาวนะ เผาศพเขา ได้ยินเขาเรียกว่าส่ง ส่งสการส่งสการส่งสการอะไรสักอย่างเขานี่แหละ นะครับอืมหรือเรียกเรียกอย่างว่าปรงปรงศพ นะครับส่งสการนะแล้วผมมานึกดูเอ๊ะภาษาคล้ายๆทางภาคอีสานเลยนะทุกคนภาคอีสานก็จะ ก็พูดคล้ายกันนี่แหละนะครับอืมส่งสการอะไรนี่แหละผมเคยได้ยินนะ แต่ภาคกลางเราเรียกว่าชาปนกิจนะครับ หรือว่าเผาศพนั่นแหละอืม ก็วันนี้เพื่อนพ้องน้องพี่น่าจะมากันเยอะค่อนข้างเยอะนะเพราะว่าพี่ออดนี่ก็เป็นที่ เอ่อรู้จักมักจีกันดีกับ วงการทั้งทั้งสองวงการเนาะทั้งวงการเพลงลูกทุ่งทั้ง เอ่อวงการตลก นะครับ ก็จะมี เอ่อตลก ก็ต้องรอดูนะว่าจะมี ใครบ้างนะครับว่ามาร่วมงานนะครับเดี๋ยวผมก็จะ อัปเดตนะถ่ายคลิปให้กับ บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี นะครับได้รับชมกัน เนาะตอนนี้ก็ผมก็นั่งอยู่ในรถคนเดียวนี่แหละทุกคนตอนแรกผมตั้งใจว่าจะ เอ่อขี่มอไซค์นะอืมแต่ว่าเออเอาไงดีนะครับ ก็ คือช่วงนี้มัน มันรถมันรถลาก็เยอะแล้วก็ มีแดดร้อนด้วย นะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ผมผมรู้สึกว่ามัน มันจะไกลสักนิดนึงอ่ะทุกคนอืม นะครับ สักยี่สิบกิโลเงี้ยนะครับ อันนี้มันมันน่าจะตกสามสิบ นะครับมีสามสิบกิโลหน่อยๆนะแต่ถามว่าเอามาได้ไหมขี่มาได้ไหมมอไซค์ก็ได้หมดเลยเนาะแต่ว่าวันนี้เราก็อยากจะเออขับรถบ้างอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเคยพูดเวลาผมขับรถแล้วอัดคลิปนะ ผมพยายามจะใช้รถนะครับ คือเมื่ออดีตเนี่ย อืม นะครับสมัยผมเล่นตลกใหม่ๆหรือ ยุคมาจนซาแล้วเนาะผมยังไม่มีรถลาขับเลยนะทุกคนนะครับ เอ่อผมก็นั่งรถเมล์นะครับอืมเพราะผมเป็นตลกไม่ดังไงตลกธรรมดาไงคนหนึ่งนั่งรถเมล์ไปทำงานนะครับแล้วก็ไปนั่งรถหัวหน้าคณะอะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ จนมา ตลกเริ่มจะซบเซาแล้วนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับในยุคที่ <coughs> เอ่อยี่สิบปีหลังมาเนี่ยนะผมก็ นะครับ พอพอดีก็ได้ตังค์ซื้อรถคันนึงอะไรเงี้ยนะครับอืม ซื้อมือสองนั่นแหละนะครับไม่มีปัญญาซื้อป้ายแดงอ่ะ ก็คือพูดง่ายๆว่าเออมีรถมีลาพอเอาได้ขับไปทำงานแต่ก็ยังพอมีนะครับยังมีงานเรื่อยๆนะตอนนู้นนะทุกคนนะครับก่อนหน้านู้นน่ะสิบกว่าปี ก่อนนู้นน่ะสิบกว่าปียี่สิบปีหลังลงมาแล้วก็มามาหมดเอ่อมาช่วงเหงาๆหน่อยก็ช่วง โควิดนั่นแหละหลังโควิดนะ แล้วพอนี้ ยังไงล่ะ นะครับ พอพอมาโควิดหมดก็งานก็เริ่มซาลงบ้างอะไรบ้างนะนะครับพอดีรถลาก็ไม่ได้ใช้อะทุกคนนะครับ ก็มันก็ต้องขยับบ้างอะไรบ้างนะเราก็ เราก็ต้องขยับรถบ้างนะครับอืมเพื่อไม่ให้รถมันจอด นานนะอาทิตย์นึงขับสักครั้งหนึ่งก็ยังดีเนาะนะครับ ยิ่งหลังๆมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีงานเลยนะแล้วก็บางครั้งผมก็จะใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหา นะครับทีมงานนะครับเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดบ้านทีมงานแล้วก็นั่งรถไปด้วยกันอย่างที่เห็นนะในคลิปนะครับเวลาผมถ่ายคลิป ประมาณนั้นแหละเนาะถ้าถ้าดูความสะดวกความแต่ถ้าไปทีมงานครบหรือไปทีมงาน รถสองคันเงี้ยผมก็ต้อง ใช้รถคันหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับพอดีก็อย่างว่าแหละทุกคน มันก็ อย่างที่ผมบอกนะจอดนานก็ไม่ไม่โอเคนะ นะครับ แต่ก่อนนี้ไม่ได้จอดนานหรอก ก่อนหน้านี้สักก่อนโควิดอะนะครับ ก็พอได้ไปนะครับอาทิตย์นึงต้องมีออกอะครั้งสองครั้งเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ใช้รถใช้ ตลอดอะนะครับ มายุคมาหลังโควิดมาแล้วก็เริ่ม เงียบเหงาบ้างอะไรบ้างนะครับ จอดนานยางมันก็มันก็อันนี้นะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร มันทับยาง รถไม่ได้ขยับเลยไงทุกคน นะครับแล้วก็สตาร์ทรถผมสตาร์ทน่าจะสามวันครั้งหนึ่งเนาะ อืมเพื่อให้เครื่องยนต์มันได้ทำงานอย่างเงี้ย นะครับ นี่เราคุยกันมานานแล้วอ่ะนี่ นะครับ ก็ ข้างบนก็เป็นทางด่วน ทางด่วนนี้มีมานานแล้ว นะครับ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่านครชัยศรีปิ่นเกล้านะครับ ถนนเส้นนี้ นะแต่ว่ายุคหลังๆมา ก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนบรมนะครับ เรียกสั้นๆว่าบรมนะครับ อืม อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนในการรับชมคลิปบอยซังชวนยิ้มนะครับชวนยิ้มนะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผมโชคดีและมีเงินใช้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับผม